อ่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการ อ่าการซักนะคะ เป็นอ่ากำลังซักค่ะ อ่านักเรียนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาไม้กระดานให้ให้กลุ่มนู้นบ้างค่ะอ่าเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนกันแปลงนะคะ ค่ะ เอาผ้าวางนะคะ อืม อ่าที่อยู่บ้านเคยซักผ้ากันใช่ไหมคะ เคยไหมคะ
ครับ
อ่า ไหนใครเคยยกมือหน่อยค่ะ โอ้โห ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ อ่ะซักเลยค่ะ อ่าเราก็ซักมาได้ไป พอสมควรแล้วนะคะ ใกล้บิดตากแล้วค่ะ ซักมาได้นานแล้วค่ะ ได้พักหนึ่งแล้วประมาณสักสิบนาทีแล้วค่ะ อืม
เทมาขอเสื้อไอ้พวกนะ นอนจับขอเสื้อไอ้ยาไม่ปล่อยเลย แล้วจับคอเสื้อ จับจับคอเสื้อ ปั๊ม ให้ดีๆ
อ่ะพอแล้วนะคะ นักเรียนเอา ไปซัก ไปล้างอะไรคะ
ทำดี
อ่า ไปล้างน้ำเปล่านะคะ ไปล้างน้ำเปล่าค่ะ อ่า ไปล้างน้ำเปล่าค่ะ อ่าไปได้ค่ะ